Siri ไม่ทำงานบน iPhone หลังอัปเดต iOS 18 แก้ได้โดย 3 วิธีนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆ ที่คุณก็ทำได้สำหรับใครที่เพิ่งอัปเดต iOS 18 และ iOS 18.0.1 มาแล้ว แต่เกิดปัญหา Siri ไม่ทำงาน วันนี้หญิงก็มีวิธีเช็คการใช้งานและตั้งค่า Siri ได้ง่ายๆ โดย 3 วิธีนี้ค่ะ เริ่มต้นให้เข้าไปเช็คก่อนนะคะว่า Siri ได้เปิดใช้งานอยู่หรือเปล่า เพราะบางทีการที่เราเพิ่งอัปเดต iOS ใหม่ไปอาจจะทำให้ Siri ปิดการใช้งานอยู่ค่ะ โดยเข้าไปที่ตั้งค่า เลือกเมนู Siri แตะที่พูดคุยกับ Siri แล้วเลือกหวัดดี Siri จากนั้นกดเปิดอนุญาตใช้ Siri ขณะล็อก จากนั้นก็ลอง test หวัดดี Siri ดูนะคะ หวัดดี Siri
คะ
แต่หาก Siri ไม่ตอบสนอง แนะนำให้ตั้งค่า Siri จดจำเสียงของคุณใหม่อีกครั้ง โดยเข้าไปที่หน้าเดิมเลยค่ะ ตั้งค่าเลือก Siri พูดคุยกับ Siri แล้วปิด จากนั้นก็เปิดหวัดดี Siri แล้วก็ตั้งค่าเสียงพูดได้เลยค่ะ และหากยังไม่ได้ยินเสียง Siri อีกวิธีก็คือ ให้เข้าไปตั้งค่าการโต้ตอบของ Siri โดยไปที่ตั้งค่า เลือก Siri เลือกการโต้ตอบของ Siri เลือกโหมดต้องการเสียงพูดโต้ตอบ ซึ่งโหมดนี้ Siri จะพูดโต้ตอบกับคุณแม้อยู่ในโหมดปิดเสียง และนี่ก็เป็นวิธีเช็คการใช้งานและตั้งค่า Siri ได้ง่ายๆด้วย 3 วิธี หากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรายการ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV นะคะ